กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัดสวนสวรรค์นะฮะชุมชนบ้านปูนบางยี่ขัน ศิลปกรรมแห่งสวนสวรรค์ที่ถูกลืมนะฮะจะสวยงามเพียงใดทำไมถึงถูกลืมยังไงมาติดตามกันครับ วัดสวนสวรรค์นะฮะชุมชนบ้านปูนบางยี่ขัน ศิลปกรรมแห่งสวนสวรรค์ที่ถูกลืมเนี่ยเชื่อกันว่าสำหรับผู้คนภายนอกท้องถิ่นยังไม่ค่อยจะมีผู้ใดเนี่ยทราบว่ายังมีโบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่คู่ชุมชนบางยี่ขันมาเนิ่นนานนะฮะอาจจะตั้งแต่ก่อนที่จะมีหมู่บ้านเอ่อมีบ้านปูนเสียอีก นั่นก็คือวัดสวนสวรรค์ วัดเก่าแก่และถูกทิ้งร้างไปนานแล้วนะฮะหากลองเดินลัดเลาะเข้าไปในตรอกหลังวัดเนี่ยข้าหบดี เอ่อในหลังวัดข้าบดีเนี่ยนะไปทางหมู่ไปทางบ้านปูนเนี่ยเมื่อ เอ่อจะข้ามสะพานให้เลี้ยวขวาเลียบคลองเล็กๆไปทางทิศตะวันตก ซอยนี้ครับก็จะไปทะลุออกไปยังถนนอรุณอมรินทร์ทางเชิงสะพานพระรามแปดได้ด้วย ไม่นานก็จะพบกับป้ายเล็กๆเขียนเอาไว้ว่าซอยสวนสวรรค์มีแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์หลวงพ่อดำอยู่ เมื่อเดินเข้าตรอกนี้ไปนะฮะก็จะเห็นอาคารทรงโบราณ มุงกระเบื้องดินเผาสภาพทรุดโทรมมีรากไม้เถาวัลย์ปกคลุมนะสูงตั้งงาน ขึ้นมาเหนือกำแพงบ้านคนนะวัดร้างแห่งนี้ครับก็คือวัดสวนสวรรค์นั่นเอง พื้นที่วัดถูกล้อมล้อมรอบไปโดยบ้านเรือนชาวบ้านเต็มไปหมดนะฮะมีทางเข้าเพียงซอยเล็กๆแคบๆดังที่กล่าวมาเท่านั้นเนี่ย ซ้ำร้ายนะฮะยังมีบ้านที่สร้างกำแพง รั้วกั้นส่วนบ้านตัวเองมาชนปิดติดกับผนังอุโบสถด้านทิศใต้เอาไว้ นะจน ปิดเอาไว้จนหมดเลยนะจึงไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เว้นแต่ ต้องขอเข้าทางบ้านข้างหน้า พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ